สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ มุมเกษตรก็จะพาเพื่อนๆมาดูพอร์ตไม้เมล็ดของมุมเกษตรนะคะที่มีปัญหาในเรื่องของตะไคร่นะคะตะไคร่คลุมต้นอ่อนแคคตัสของมุมเกษตรนะคะแล้วก็ทีนี้การที่เราจะเอาเขามาเปลี่ยนกระถางนะคะมุมเกษตรก็จะเอาตะไคร่เขาออกก่อนนะคะแต่ว่าพอร์ตนี้เนี่ยคือเอาออกมาวางข้างนอก3วันนะคะแล้วก็ไม่ได้รดน้ำไม่ได้อะไรนะคะเขาเจอแดดด้วยนะคะทีนี้ตะไคร่เขาก็จะ ติดแน่นนะคะกับต้นแคคตัสของเรานะคะแล้วมุมเกษตรก็จะมาบอกวิธีการเอาตะไคร่ออกง่ายๆนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ เดี๋ยวนะ อันนี้นะคะด้านนี้จะเป็นด้านที่ไม่มีตะไคร่นะคะแต่ว่าอีกด้านหนึ่งตรงนี้เนี่ยที่ดำๆตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ ฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นฝั่งที่มีตะไคร่นะคะเพื่อนๆ การที่เราจะแกะเขาออกเนี่ยยากมากนะคะ การที่เราจะแกะเขาออกยากมากนะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องเอาเขาไปแช่น้ำก่อนนะคะอย่างของมุมเกษตรนะคะมุมเกษตรก็จะเอาเขาไปแช่น้ำนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวนะ จะเอาเขาไปแช่น้ำแบบนี้นะคะ โยนเขาไปในน้ำแบบนี้เลยนะคะเมื่อเขาเจอกับน้ำเนี่ยสักพักหนึ่งนะคะเขาก็จะลอกนะคะเพื่อนๆแบบนี้นะคะ ทุกต้นเลยนะคะ เนี่ยเห็นไหม ทุกต้นเลยเขาก็จะมีปัญหานะคะ พอร์ตที่เขาเป็นตะไคร่นะคะเราก็เอาเขาไปแช่น้ำแบบนี้นะคะเพื่อนๆอย่างถ้าหัวใหญ่ๆแบบนี้เนี่ยเขาอาจจะมีปัญหาที่โคนนะคะตะไคร่คลุมที่โคนของเขาก็จะคือถ้าเราไม่แช่ได้ไหมก็ได้ไม่มีปัญหาอะไรนะคะแต่ถ้าต้นไหนที่เขาคลุมตรงหัวนะคะเพื่อนๆอย่างต้นนี้นะคะ ต้นนี้นะคะ ตะไคร่คลุมบริเวณโคนนะคะ จนเกือบๆจะถึงหัวเนี่ยมุมเกษตรแนะนำนะคะว่าเราควรที่จะเอาตะไคร่เขาออกนะคะเพราะว่าถ้าเราไม่เอาตะไคร่ออกเนี่ยคือตะไคร่คลุมอยู่นะคะเขาจะสังเคราะห์แสงไม่ได้นะคะเหมือนเขาจะหายใจไม่ออกสังเคราะห์แสงไม่ได้นะคะถ้าเกิดว่าหัวเขาไม่ผุดขึ้นมาไม่พ้นเนี่ยก็คือเขาก็จะตายในที่สุดนะคะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเราควรที่จะเอาเขาไปแช่น้ำแบบนี้นะคะ ตะไคร่เนี่ยเวลาที่เขาคลุมต้นแคคตัสของเราเนี่ยเป็นอะไรที่อันตรายมากนะคะเพื่อนๆบางทีถ้าเราไม่มีเวลามาดูนะคะก็คือเรามาดูอีกทีนึงก็คือเขาตายไปเลยนะคะเขาเน่าไปแล้วนะคะโดยเฉพาะต้นที่ เป็นต้นอ่อนนะคะ ต้นเล็กๆนะคะ ถ้าเป็นต้นใหญ่เนี่ยเวลาเขาคลุมเขาก็จะคลุมแค่โคนนะคะ ไม่เป็นไรนะ ถ้าอย่างนั้นนี่ก็คือไม่มีปัญหาอะไรก็คือ เขาก็ยังเจริญเติบโตต่อได้นะคะ แต่ถ้าต้นไหนที่เขาคลุมทั้งต้นเนี่ย เพื่อนๆจำเป็นที่จะต้องเอาตะไคร่ออกนะคะ แล้วก็วิธีการเอาออกก็ง่ายๆนะคะ ก็คือมุมเกษตรก็จะเอามาแช่น้ำนะคะ เพื่อนๆ ก็จะเอาเขามาแช่น้ำไว้สัก5นาที 3นาที 5นาทีนะคะ จากนั้นเนี่ย พอตะไคร่เขาอ่อนตัวลงนะคะ มุมเกษตรก็ค่อยเอาเขาออกมาลอกนะคะ เดี๋ยวมุมเกษตรจะทำให้ดูนะคะ เลือกมาสักต้นหนึ่งนะคะเพื่อนๆ เลือกต้นที่เห็นชัดๆแล้วกันนะคะ อย่างต้นนี้นะคะ เขามีตะไคร่นะคะเพื่อนๆ หลังจากที่เราแช่น้ำไปเนี่ย ตะไคร่เขาจะอ่อนตัวลงนะคะ เราสามารถที่จะเอาเขาออกง่ายๆแบบนี้ได้เลยนะคะเพื่อนๆ ง่ายมากนะคะ วิธีนี้เนาะ เนี่ยพอเราเอาตะไคร่ออกเราจะเห็นผิวของเขาใสๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เมื่อกี้ที่ไม่เอาตะไคร่ออกเนี่ยก็คือเขาจะโดนตะไคร่คลุมนะคะ แล้วก็เมื่อไหร่ที่เราเอาเขาออกเนี่ยเขาก็จะใสๆแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่เอาออกเนี่ยโอกาสที่เขาจะตายนี่มีนะคะ ต้นนี้นะคะ เรามาดูต้นนี้นะคะ ต้นนี้จะใหญ่หน่อยนะคะเพื่อนๆ เนี่ยเห็นไหม ตะไคร่จะคลุมไปทั้งหัวเลยนะคะเพื่อนๆ หลุดโฟกัสอีกแล้ว นี่นะคะ เราก็จะทำการขูดนะคะ ตะไคร่ออกนะคะ ก่อนที่เราจะเอาไปปลูกนะคะเพื่อนๆ วิธีการเอาตะไคร่ออกก็มุมเกษตรก็ใช้วิธีนี้อยู่ตลอดนะคะ เพราะว่าการที่เราจะ ขูดตอนที่เขายัง แห้งอยู่เนี่ยจะทำให้ผิวแคคตัสของเราเสียนะคะ แล้วก็ยิ่งแคคตัสของเรามีต้นที่ขนาดเล็กนะคะ เขาก็จะ อาจจะแตกไปเลยนะคะเพื่อนๆ อย่างต้นนี้นะคะ ต้นนี้เป็นไซส์ค่อนข้างเล็กนะคะเพื่อนๆ เราก็ต้องใช้วิธีการแช่น้ำนะคะ หรือว่าบางทีถ้าเจอปัญหาในเรื่องของพอร์ตเมล็ดของมุมเกษตรเนี่ยก็คือ ถ้าเกิดว่าเอาไปวางไว้ในจุดที่แสงเยอะๆ แล้วเขาเกิดตะไคร่คลุมทั้งพอร์ตของมุมเกษตรเนี่ยมุมเกษตรก็จะรื้อเขามานะคะ แล้วก็ ทำการแช่น้ำแบบนี้นะคะ ทำการแช่น้ำแบบนี้แล้วก็จะทำการ ขูดเอาเฉพาะในส่วนของ ตะไคร่ออกนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะเป็น แคคตัสของมุมเกษตรนะคะ ที่เจอปัญหาในเรื่องของตะไคร่นะคะ เห็นไหม ตะไคร่คลุมหมดเลยนะคะเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าเราไปแกะไปอะไรเขานะคะ ถ้าเกิดว่าเขาไม่หลุดเนี่ยก็คือบางทีอาจจะทำให้ผิวของแคคตัสของเราเนี่ยเป็นแผลได้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็ส่วนใหญ่นะคะ ตะไคร่ที่คลุมเนี่ยเขาก็จะเป็นเยื่อบางๆนะคะ เป็นเยื่อบางๆ เราจะขูดไม่ออกนะคะ ถ้าเป็นแผ่นหนาๆเนี่ยก็อาจจะออกนะคะ แต่ถ้าแผ่นบางๆเนี่ยเขาจะไม่ออกนะคะ แล้วก็ถ้าเราขูดเยอะๆเนี่ยจะทำให้ แคคตัสของเราเนี่ยเป็นแผลได้นะคะ เพราะฉะนั้นให้เพื่อนๆนะคะ ถอดเขามาจุ่มน้ำแบบนี้นะคะ แล้วก็ลูดออกเบาๆนะคะ เขาก็ออกแล้วนะคะ นี่ก็เป็นเทคนิคง่ายๆที่สวนมุมเกษตรใช้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มีเทคนิคที่ดีกว่านี้นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์แบ่งปันกันได้นะคะ แล้วก็เพื่อนคนไหนที่ยังไม่มีเทคนิคที่ดีกว่านี้นะคะ สามารถที่จะเอาไปปรับใช้ได้นะคะเพื่อนๆ นี่เป็นเมล็ด LB นะคะ ที่สวนมุมเกษตรนะคะ เป็นชุดหนึ่งที่มุมเกษตรเนี่ยเอาวางไว้ในจุดที่มีแสงนะคะ เยอะๆเนาะ แล้วก็ทำให้เขาเจอปัญหาในเรื่องของตะไคร่นะคะ แล้วก็มุมเกษตรก็หาเวลาที่จะมาเปลี่ยน แยกพอร์ตเปลี่ยนพอร์ตให้เขานะคะเพื่อนๆ ก็เลยนำเทคนิคนี้มาแชร์ให้เพื่อนๆนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ โดยเฉพาะมือใหม่เนาะ โอเค วันนี้เราก็เจอกันแค่นี้ก่อนนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ